งานนำเสนอการอ่านออกเสียง หัวข้อการนำเสนอการอ่านออกเสียง การอ่านออกเสียงคือ การอ่านโดยเปล่งเสียงออกมา การอ่านออกเสียงเป็นการที่เน้นการถ่ายทอดเนื้อหา อารมณ์ ผ่านการเปล่งเสียง เพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจ และการเข้าถึงเรื่องราวที่อ่าน การอ่านออกเสียงมีจุดประสงค์หลากหลาย เช่น เพื่อความบันเทิง เพื่อการศึกษา เพื่อการถ่ายทอดข้อมูล ข่าวสาร หรือเนื้อหาการแสดงความสามารถทางอารมณ์และความรู้สึก การอ่านออกเสียงมีหลักๆ สามอย่าง หนึ่ง ผู้อ่านต้องศึกษาบทความนั้นเพื่อให้ความเข้าใจถึงจุดประสงค์ของเรื่องที่จะอ่านบทความนั้นๆ สอง ฝึกอ่านออกเสียงช้าๆ บ่อยๆ เพื่อให้เกิดความมั่นใจที่จะต้องอ่านจริง สาม ผู้อ่านจะต้องเรียนรู้การอ่านตัวเลข เครื่องหมาย และอักษรย่อให้ถูกต้อง จบ